พลอย อ่านโจทย์สิลูกเดี๋ยวครูจะลองตอบดูว่ามันจะใช่ไหม
ได้ค่ะครู
ว่าครูจะล้าหลังไหมหรือยังไงนะอัปเดตหรือเปล่าลูกเนาะ
นางสาวจำปาอายุ 22 ปี นางสาวเฟื่องฟ้าอายุ 20 ปี ดังนั้นนางสาวเฟื่องฟ้าควรจะเรียกนางสาวจำปาว่าอะไร
พศ ใช่ไหม
ผิดค่ะ
อ้าวมันจะผิดได้ไงอ่ะก็พศก็คือพี่สาวอ่ะเกิดก่อนอ่ะ
คือทุกคนกำลังใช้พจนานุกรมกระเทยผิดๆนะคะและที่สำคัญนะคะทุกคนต้องเข้าใจใหม่ว่าภาษากระเทยอายุการใช้งานคือสั้นมากๆและจะต้องอัปเดตอยู่ตลอดเวลายกตัวอย่างเช่นเมื่อ2 เดือนก่อนคำว่าพศแปลว่า
พี่สาว
แต่ณตอนนี้ปัจจุบันนี้พศแปลว่า พระสงฆ์ค่ะ
โอ้ยพระสงฆ์เนี่ยนะได้เหรอ
ค่ะ
เราจะต้องโยกทุกอย่างไหมอะ
ไม่ได้ค่ะเอางี้ดีกว่านะคะเดี๋ยวหนูจะต้องปรับพื้นฐาน
ปรับพื้นฐาน
ให้ใหม่เลย
basic skill เนี่ยนะ
วิสีเชิญนั่งค่ะ
เป็นนักเรียนเลยเหรอ
ใช่ค่ะต้องลงคอร์สค่ะ ทุกคนคะ
ค่ะ
พวกเราทุกคนจะต้อง
สู้ๆ
อ๋อไม่ใช่สิเขาสอนเมื่อกี้ไงเอาใหม่ค่ะเอาใหม่ค่ะครู
พวกเราทุกคนจะต้องตัด พวกเราทุกคนจะต้อง เราจะไม่ต้ม
เล้ง
เราจะไม่ต้ม
เล้ง
เราจะต้อง เราจะต้องไม่ต้ม
เล้ง
เราไม่ต้ม ไม่ต้มเราต้อง สู้ไหมคะทุกคน
สู้ค่ะ
สู้ไหมคะ
สู้ค่ะ
พวกเราจะต้อง เราจะต้อง เราจะไม่ต้ม
เล้ง
เราจะไม่ต้ม
เล้ง
เราจะต้องเราจะต้องเราจะต้องตัด